สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาดูรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford นั่นคือ 2025 Ford Transit Custom Van สีเงินคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถตู้รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานพาณิชย์และการเดินทางส่วนตัวอย่างลงตัว ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกจนถึงฟีเจอร์ภายใน เรามาดูกันว่า Ford Transit Custom Van รุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนสำหรับสีเงินที่ดูเรียบหรูแต่ก็มีความทันสมัยรถตู้รุ่นนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เรียบง่ายแต่แฝงความแข็งแรง ไฟหน้าแบบเลดช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยมากขึ้น กระจังหน้าสีดำตัดกับสีตัวถังอย่างลงตัวทำให้ด้านหน้าดูมีมิติและทันสมัย ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะแต่ยังให้พื้นที่เก็บสัมภาระและห้องโดยสารกว้างขวาง พื้นที่บรรทุกด้านหลังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งสินค้าหรือการเดินทางหลายคน ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบพับอัตโนมัติทำให้สะดวกและปลอดภัยเวลาเข้าที่จอดแคบ ในเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ Ford Transit Custom Van รุ่น 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue ขนาด 2.0 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ตอบสนองได้ดีทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและควบคุมง่าย นอกจากนี้ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ทั้งโหมดปกติโหมดประหยัดน้ำมัน และโหมดแรงบิดสูงสำหรับการบรรทุกหนัก การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบแหนบคู่ทำให้การขับขี่มั่นคงทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระ ส่วนภายในห้องโดยสาร Ford Transit Custom Van ให้ความสะดวกสบายแบบรถยนต์ระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบโทรศัพท์อำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารไม่เหนื่อยล้าในการเดินทางไกล หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกขึ้น ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงชัดเจนทั้งการฟังเพลงและการประชุมออนไลน์ ความปลอดภัยก็ถือเป็นจุดเด่นของรถตู้รุ่นนี้ Ford Transit Custom Van 2025 มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองหลังทำให้การถอยจอดในพื้นที่จำกัดง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับราคาของ Ford Transit Custom Van รุ่น 2025 สีเงินอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 ถึง 1,550,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชันและรูปแบบตัวถังที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าหากเทียบกับสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ได้รับ รถตู้รุ่นนี้เหมาะกับทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการรถตู้สำหรับงานพาณิชย์ และครอบครัวที่ต้องการรถตู้ขนาดใหญ่สำหรับการเดินทาง สรุปแล้ว Ford Transit Custom Van รุ่น 2025 สีเงินเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถตู้ที่ทั้งสวยงาม ทันสมัยและใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกสินค้าการเดินทางหลายคนหรือใช้เป็นรถครอบครัวการออกแบบภายนอกเรียบหรูภายในสะดวกสบายพร้อมเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยครบครันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกเส้นทาง สมรรถนะเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน และการควบคุมรถที่แม่นยำทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัย สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งงานและชีวิตประจำวัน Ford Transit Custom Van 2025 สีเงินเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ลองเข้าไปชมตัวจริงทดลองขับและสัมผัสความสะดวกสบายด้วยตัวคุณเอง รับรองว่าคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมในตลาดรถตู้ระดับโลก